ผมกับคาริโต้แม่งมีปัญหาคนละแบบกันว่ะ ผมเป็นแขกที่ไม่ใช่มุสลิม แต่มักจะมีคนเข้าใจว่าเราเป็นมุสลิม มันเป็นอะไรที่ยากมาก เอาว่าเริ่มต้นกันเลยแล้วกัน อย่างเช่นเวลาผมไปทำบัตรประชาชน ปกติพวกคุณไปทำบัตรประชาชนเนี่ย ผมสังเกตนะเวลาไปเข้าคิวอ่ะ คนไทยหน้าแบบพวกคุณทุกคนเนี่ย คาริโต้ไม่เกี่ยว พวกคุณใช้เวลา 30 วิ นะผมไปนั่งทีเนี่ย แม่งเกือบครึ่งชั่วโมง กว่าจะได้บัตรออกมา ก็ โดนทั้งถามชื่อที่อยู่ ชื่อพ่อ ชื่อแม่ อาชีพพ่อ อาชีพแม่ อาชีพน้อง อาชีพปู่ ย้ายมาจากไหน อายุเท่าไหร่ เกิดพ.ศ.อะไร แล้วก็จบท้ายด้วย แบบเดียวกันทุกครั้ง ให้กูร้องเพลงชาติ ให้กูร้องเพลงชาติ เพื่อที่พิสูจน์ว่าเป็นคนไทย แต่จะว่าเขาไม่ได้หรอก คือผมไปเนี่ย ผมไปบอกว่า ผมชื่อนายนพนันท์อริยวงศ์มณี
ซื้อชื่อมา
ใช่ไหมไม่ได้ซื้อชื่อ คือบางคนเข้าใจว่าผมฆ่าปาดคอนายนพนันท์มา แล้วก็ มาทำบัตรประชาชนของเขาแน่นอนอะไรเงี้ย
หน้าคุณไม่นพนันเลยเนี่ย
ได้จริงๆหน้าโคตรไม่นพนันเลย
คุณนก
คุณนก คือผมรู้แล้วว่าผู้ชายชื่อนกเนี่ยแม่งไม่ใช่ไม่หน้าตาแบบ คือคุณดูออกมันไม่ใช่อย่างเงี้ย นายนก แล้วผมมาจากวงเวียนใหญ่ นกวงเวียนใหญ่ ชื่อแม่งเหมือนแมงดาที่ยืนอยู่ตรงไอ้เหี้ยวงเวียนใหญ่เลยไอ้สัส โคตรสุดตีนมาก นั่นแหละครับ ก็มันก็ทำให้คนที่เขาทำบัตรเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่เขาอะผมเข้าใจอะไรเงี้ย คือมึงเป็นแอดมิน แต่มึงเสือก รักชาติมาก พอเวลาเรา ลงศาสนาว่าศาสนาพุทธ ไม่ก็ทำหน้าแบบงงๆ ไม่ใช่มุสลิมเหรอ กินหมูได้เหรอ ก็ถ้าไม่ใช่มุสลิมก็ต้องแดกหมูได้ป่าวะ ขนาดมุสลิมแม่งยังแดกหมูกันทุกคนเลยไอ้เหี้ย
ไม่ผม คาริโตะไม่กินหมูจริงๆคนนี้หลวงบังไม่กินคนนี้ไม่กิน
แต่ผมคือเวลามันชักว่าวมันคิดถึงหมูนะครับ
โอ้ยนพนัน
เหี้ย นั่นแหละมันเป็นการที่ทำให้ผมใช้ชีวิตยากอ่ะ จะแนะนำตัวเองแม่งยังยากเลย พอจะใช้ชื่อเล่น พ่อแม่ผมก็ ไม่รู้ว่าแบบอารมณ์ขันดีหรือเหี้ยอะไร ตั้งชื่อผมว่ากาชู ชื่อเหมือนอินเดียเลยค่ะ แต่แม่งไม่มีความหมาย แล้วคุณว่าคำว่ากาชูแม่งคล้องจองกับภาษาไทยคำว่าอะไร ถูกต้องแล้วครับ ตอนกูไปเข้าโรงเรียนตอนป.1 เนี่ย สรรพนามคำว่ากระจู ทุกคำที่อยู่ในพจนานุกรมเนี่ยทุกคนแม่งเรียกกูหมดแล้ว จำได้ว่าตอนป.1 กลับบ้านมาเนี่ยคือมองหน้าแม่แบบเคืองๆอ่ะ แม่บอกชื่อน่ารักดีออกประเด็นคือมันไม่มีความหมายประเด็นสำคัญกว่านั้นคือพ่อแม่ผมไม่ได้แบบว่าแบกเสื่อมาจากอินเดียนะเกิดเมืองไทยพูดภาษาไทยชัดมากคุณไม่รู้หรือว่าชื่อแม่งคล้ายๆกับว่ากระจู ลูกตัวเองแม่งจะโดนเหี้ยอะไรบ้างตอนไปเรียนหนังสือไม่คิดครับผมก็เลยพาเพื่อนๆมาที่บ้านเลยให้แม่ดูว่าลูกเจออะไรบ้าง เพื่อนมานั่งเล่นเกมที่บ้านเฮ้ยเจียวน้ำแก้วเลย
เนี่ยโอ้โห
แม่กูนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนั่งจดนู่นจดนี่อยู่อะไรเงี้ย เฮ้ยจู บ้านมีอาหารแขกแดกปะวะ
โอ้โห
แม่กูลุกขึ้นไปทำโรตีให้เฉย
เอออยากรู้ว่าแม่พี่ชื่ออะไรวะ
ชื่อนีน่า
โอ้โหแม่นพนันเลย
คือแม่อยากให้เป็นคนไทยไงแต่แบบว่าแม่งยากอ่ะพอเราแนะนำตัวเองว่านพนานคนแม่งก็ พอแนะนำว่ากระจูคนแม่งก็ จะเปลี่ยนชื่อเว้ย เราถูกส่งไปเรียนนอกเว้ยแล้วคราวนี้เราแบบอยากได้ชื่อฝรั่งไอ้เหี้ยนะไหนๆก็ได้อย่างนี้มันก็ต้องอินเตอร์นิดนึงใช่ป่ะ
เหรอ
นิดนึงก็เลยเรียกตัวเองว่าริชาร์ด
โอ้โห ไอ้นพนันไอ้ลืมชาติเกิด ริชาร์ดโอ้โหริชาร์ด
ไม่สองนี่แม่งสนุกกว่ากูอีกนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ริชาร์ดเกียร์
ผมชอบริชาร์ดเกียร์ไง
โอ้โหเหี้ยไม่ถึงตัวเอง
แล้วแบบพอไปอยู่สักพักหนึ่งเว้ยทุกคนแม่งก็เรียกกูดิ๊ก Yo ดิ๊ก what's up ดิ๊กเฮ้ยดิ๊ก man what's up กูนั่งร้องไห้อะแบบกูหนีมาต่างประเทศแล้วทำไมทุกคนยังเรียกกูไอ้กระจูอยู่อีก กูไม่รู้ว่า ชื่อริชาร์ดเนี่ยคำย่อคือดิ๊ก เป็นมิสเตอร์ดิ๊กต่อไปครับ
อย่าเศร้าไป
พอ คุณเข้าใจเปล่าว่าคำว่ากระจูแม่ง associate มากอะตอนเรียนอยู่ป.1 ป.2 เนี่ยอาจารย์เรียกขึ้นไปทดเลขบน กระดานอาจารย์เรียกว่าจูลูกขึ้นมาทำเลขข้อนี้หน่อยสิ
จู่ลูกเขาก็ยังมีคำว่าลูกอ่ะ
ใช่
จู่ลูกจู่ลูก
พอตอนหลังไปเนี่ยพอกลับมาเมืองไทยริชาร์ดแม่งก็ไม่ได้ผลเว้ยบอกเพื่อนว่าชื่อริชาร์ดก็ดูกระแดะอะก็เลยเอาชื่อแบบเอากูตั้งชื่อตัวเองว่าอะไรดีวะคือแม่โคตรทุกวันนี้ยังเกลียดแม่อยู่ทุกวัน เกลียดพ่อด้วย แค้น ก็เลยเอาชื่อเค ชื่ออักษรตัวแรกของคำว่าคาชูมาใช้ชื่อเค แต่คุณเข้าใจว่าองค์ประกอบ DNA มวลสารในร่างกายแม่งเป็นกระจูไปหมดแล้วอ่ะคือถ้าเป็นการ์ตูนโจโจ้เนี่ย stand กูก็เป็นกระเจียว พอบอกว่าตัวเองชื่อเคสักแป๊บหนึ่งทุกคนเรียกกูไอเคด้วย ก็ไม่พ้นอยู่ดีอะควยเดก็ยังดี ก็ยังดีกว่าไอกระจูอ่ะ
สแตม
ดีกว่าไอ้ควย ดีกว่าไอ้อะไรหลายๆอย่างมากก็คือปกติเขาล้อชื่อพ่อกันนะกูไม่พยายามบอกชื่อพ่อตัวเองที่โรงเรียนไอ้เหี้ยไม่มีใครล้อชื่อพ่อกูเลย เอาเป็นว่าวันนี้สั้นๆแล้วกันเนาะ บ่นเรื่องชื่อตัวเองมานานแล้วยังไงก็ผมชื่อกระจูนะครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนพนันท์วงเวียนใหญ่ครับผม